สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องอัญญาจะพาไปเที่ยวสำเพ็งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ ไปด้วยรถตุ๊กๆนะคะ วันนี้อัญญานั่งรถรถอะไรคะ ตุ๊กๆแล้วหนูจะไปไหนคะ
ไปสำเพ็ง
ไปสำเพ็งไปซื้ออะไรลูกทำอะไร
จะไปทำอะไรคะลูก
เอ่อ ซื้อของเล่น
ไปซื้อของเล่น เหรอ
ใช่
โอ้ เราจะไปกันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เหรอ อัญญาเคยนั่งเปล่า
เฮ้ย
โอเค ไป let's go
รถแรงอ่ะ
มันแรงอะรถแรง เดินเดิน หลับตาปีเลย
ไอ้ ตุก
เป็นตุ๊ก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 
รถตุกตุก ยังตุกค่ะ
รถตุ๊กตุ๊ก
มันตุก
บรรทุกถ่าน นี่จะขึ้นสะพานแล้วอ่ะไม่ไม่
รถตุกมาแล้
ค่ะ
ว
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุก สะพานนี่ไงขึ้นสะพานละ
คุณนะคุณนะ
อ่าแล้วก็ลงสะพาน
ขึ้นลงขึ้นลง ลงแล้วค่ะ อันนี้ก็ใช้
สนุกไหมคะ
สนุก
อืม เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งที่สำเพ็งกัน
อัญญามีตังมาเท่าไหร่คะ
เราจะเปิดให้ดู
ไม่เอาไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง ได้ถึงแล้วค่ะ
ได้ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วแล้วนะคะ
ค่ะก็ใกล้แล้วค่ะ
วันนี้อัญญาอยากมีของเล่นอะไรอยากได้เป็นพิเศษไหมคะ
แอะแอะแอะอย่าเลย
อุ๋งอุ๋งยักษ์ใช่ไหมอยากได้ไหม
นนนนได้ออบีดอะ
ฮะ
ออบี
ออบ
อ๋อออบี
ี
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า นี่นี่นี่เรามาซื้ออะไรนะ ขนมจีบ
แม่หนูไม่เห็นเก็บอ่ะ
ฮะ
จ้ะ ครับ โอเค
นี่อันนี้บ้าจ่าง ว้าวอัญญาจ๋า
โอเค
ร้อนไหมลูก
ได้จ้ะอ่ะไป
โอเคไหมอัญญา เราจะไปหาของเล่นแล้ว
เราจะไปซื้อของเล่นกันโอ้ ดังเพลงโก เห็นแล้วก็อยากกินไปทุกอย่าง น้ำส้มไม่มีอะไร เนี่ยเธอเนี่ย
อืม
ปลาสวรรค์อย่างเงี้ยน่าซื้อไปทำ ฉันจะใส่บ่อยมาก เดินได้ไหมเดินไหวไหม ป๊าป๊าไม่อุ้มนะป๊าป๊าอุ้มไม่ไหว เราไปซื้อน้ำส้มกินไหมเอาไหมดีไหม
ไปทำอะไรคะ
อยากกินเฉาก๊วยอ่ะ
กินเฉาก๊วย
โอเคไหมเย็นไหมพอก่อนเนาะ
ร้อนไหมคะร้อนไหม
อันนี้ไงป๊าป๊าเป่าให้ไง
ร้อนมากเลยเนาะ
แม่บอกให้
อ่าของหนูก็มีของหนูเป็นรูปอะไรคะ
ลูกคิตตี้
คือ
<laughs>
มีผึ้งเต็มเลย ว้ายอ้าปากทำไมอะ
เอาลมเข้าปาก
อารมณ์เข้าปากจะได้เย็นๆใช่ไหม
เท่าไหร่ครับ อ่าดูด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 
ว้า โอเคไหมคะ
เอาบาทที่คำ
ชื่นใจปะชื่นใจปะ
อัญญายิ้มหวานยิ้มหวานกับแม่หน่อย
<laughs> โอเคโอเคอ่าลองไปไปดูของเล่นสิไปดูของเล่น
ยิ้มหวาน
อืมของเล่นเต็มเลยอ่ะ อัญญาได้กี่ชิ้นนะคะ
หนึ่ง
ละเยอะเลยไม่ใช่หนึ่งเลย อันนี้อะไรอ่ะ อะไร เอาคุณมาไปคืนนะ โทรศัพท์
โทรศัพท์
ตุ๊กๆเข็นด้านนอกนะคะ
เอาไม่ต้องหมดเหรอ
อ๋อ
อะไรครับ
ให้โอกาสไปถวายกัน
เดี๋ยวเราไปถวายกันนะลูกเนาะ
ทางนี้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ดีกว่าอ้อมไป ทางนี้
แล้วก็คือ
เดี๋ยวให้ถวายลูก
เสร็จแล้วก็กิน
ไม่ได้ค่ะเราต้อ้งถวายค่ะค่ะถวายศาลเจ้าพ่อม้านะคะ
ไม่ได อ่ะไป ไปลุกขึ้น stand up
อ่าลุกขึ้นลูกลุกขึ้นไปเดี๋ยวเราไปถวายกัน
อ่ะปล่อยก่อน อ่ะ อัญญาค่ะ อัญญาวาง อ่ะป๊าป๊าวางดีกว่า
อ่าวางช่วยกันนะคะ
อ่ะ ขึ้นค่ะ
อ่ะ แตะแตะแตะ
ป้า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอัญญาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ